ประชาชนชาวไทยทั้งหลายในโอกาสที่จะขึ้นปีพุทธศักราช2520นี้ข้าพเจ้าขออวยพรปีใหม่และขอส่งความปรารถนาดีมายังท่านทั้งหลายอีกวาระหนึ่งขอขอบใจท่านที่ได้แสดงน้ำใจไใมตรีต่อข้าพเจ้าและพระราชินีกับลูกๆทุกคน ทั้งได้ร่วมมือสนับสนุนในกิจทุกอย่างทำให้เกิดกำลังใจแก่เราอย่างมากในรอบปีที่แล้วประชาชนคนไทยมีการสแสดงออกชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไรเมื่อสแสดงออกมาเช่นนี้ก็ทำให้รู้ใยกัน และสามารถช่วยกันทำช่วยกันสร้างสิ่งที่ต้องการแม้จะมีอุปสรรคหรือความยากลำบากขัดขวางอยู่ก็ทำได้ขอเพียงให้ร่วมมือร่วมใจกันจริงๆแต่ทั้งนี้ควรจะต้องเข้าใจด้วยว่าสถานการณ์ของประเทศ โดยส่วนรวมยังไม่แจ่มใสนักข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้ทุกคนเข้าใจและเล็งเห็นสถานการณ์บ้านเมืองตามความเป็นจริงเวลานี้บ้านเมืองของเรากำลังต้องการการปรับปรุงและการพัฒนา ที่มีประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมอย่างรีบด,ด่วนเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากทรัพยากรจากพื้นภูมิประเทศและจากกำลังงานกำลังปัญญาของคนไทยเราทุกคนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้จากได้นำไปสร้างเสริมความเจริญก้าวหน้าทุกๆบ้าน ให้เพิมพ่มภูณมั่นคงยิ่งขึ้นโดยเร็วเพื่อการนี้เราจะต้องวางโครงการพัฒนาอีกหลายอย่างโดยรีบดวนทั้งจะต้องดำนวนโครงการนั้นๆให้สำเร็จผลโดยฉับพลันจะลังเลนวงเหนียวให้ชักช้าด้วยเหตุใดๆไม่ได้ เราะจะทําให้เสียประโยชน์ที่จะพึงได้ไปเปล่าๆต้น,นามานี้จะต้องถือเป็นความเสียหายทางที่เราจะช่วยกันได้ก็คือการทําความคิดให้ถูกและแน่วแน่ในอันที่จะยึดถือชาติบ้านเมืองเป็นที่หมาย ต้องเผาการคิดถึงประโยชน์เฉพาะตัวและความขัดแย้งกันในสิ่งที่ไม่ใช่สาระลงผู้ใดมีภาร,ระหน้าที่อันใดอยู่ก็เร่งจะทำให้สำเร็จรลุล่วงไปโดยเต็มกำลังความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความเมตตา ด้วยความรองดองกันและด้วยความปรารถนาดีต่อกันที่สุดผลงานของทุกคนนั้นจะประมวลกันเข้าเป็นความสำเร็จและความวัฒนาถาวรของประเทศชาติได้ไม่นานเกินคอยขออนุภาพ แข่งคุณพระศีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคราเรพล่วนสายของชาวไทยจงปกปักรักษาท่านทั้งหลายให้ปราศจากภัยอันตรายและเหตุชั่วร้ายทุกสิ่งบันดาลให้แต่ละคนมีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญา และกำลังสามาัคคีอันแข็งแกร่งกล้อมเพรียงสามารถที่จะประกอบกรณีกิจนำพาประเทศชาติให้ดำเนินต่อไปโดยสวัสดีและสามารถที่จะทำรงอิสรภาพอธิปไตยพร้อมทั้งความเจริญร่มเย็นเป็นผาสุขของบ้านเมืองให้สถาวรอยู่ตลอดไป ขอทุกท่านจรงประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคลและสิ่งที่พึงปรารถนาตลอดปีใหม่นี้ทั่วหน้ากัน